สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวพัฒนา วันที่ ยี่สิบหก นะคะ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทุกท่าน วันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะ คำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่าน เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ท่านได้รับชมนี้ คือการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ ให้ เอฟ ซี ทุกท่านพิจารณาเลขเด่นประจำวันนะคะเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกัน แต่ว่า เอฟ ซี จะนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะพี่น้อง ทุกคนเราไปดูวันที่ ยี่สิบสี่ ก่อนนะคะว่าเป็นยังไงว่าท่านจะชอบไหมนะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ เข้าหรือหลุดนะคะทุกคน วันที่ ยี่สิบสี่ นะคะจะให้ตัวเด่น สอง และ แปด นะคะทุกคนมา สาม สอง สี่ สี่ สามเข้าคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะทุกคน สอง สี่ สี่ สอง เข้าคู่ที่ชอบด้วยเนาะพี่น้อง มา สอง สี่ สี่ สอง นะคะทุกคนค่ะแปดหลุดนะคะทุกคน วันนี้เลขเด่นประจำวัน สี่ มา สอง เด้ง เก้า หลุดนะคะทุกคน วันพุธเลขเด่นประจำวันชอบไหลด้วยพี่น้อง มามากมาสี่กับเลขสี่กับเลขเก้าเนี่ยค่ะทุกคนชอบมานะคะทุกคนวันพุธ ทีนี้เราไปลุ้นต่อวันที่ยี่สิบหกนะคะทุกท่าน ทุกท่านค่ะคู่ที่ใจจะจับให้ต่อไปนี้เป็นการหาความน่าจะเป็นระหว่างคู่ตัวเด่น สถิติงวดล่าสุดนะคะทุกท่านแล้วก็ เลขเด่นประจำวันที่จะคู่มาให้ท่านได้รับชม มีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันนะคะทุกคน เรามาดูนะคะจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้วันที่ ยี่สิบหก จะได้เด่นอยู่ที่ หก และ เก้า เรามาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะทุกท่านวันนี้จับได้ทั้งหมด แปดคู่นะคะ หก สาม หก สอง หก สี่ หก หนึ่ง เก้าค่ะ เก้า หก เก้า สาม เก้า สอง เก้า สี่ ค่ะทุกท่านประมาณนี้พี่น้องคู่ตัวเด่นวันนี้นะคะทุกคนอยู่ที่ เก้า หก หก เก้า นะคะคู่ที่ชอบหนึ่งคู่นะคะพี่น้องค่ะ ใจมากมือนี้ใจมากหกสองสองหกเด้อค่ะพี่น้องเป็นยังไงแน่เนาะพี่น้องมักน้ำใจบ่มักก็ตามได้เด้อพี่น้องเด้อหรือว่าผู้ใดอยาก จับไม้ก็จับไม้ได้เลยพี่น้องแล้วแต่ความมักความชอบนะคะพี่น้องค่ะ คนเฮามักบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ มาดูเลขเด่นประจำวันนะคะ เลขเด่นประจำวันอยู่ที่ เลข หกและเลขหนึ่ง เลขเบิ้ลประจำวันคือหก หกกับหนึ่ง หนึ่งนะคะทุกท่านสำหรับหกกับหนึ่งนี้ เอฟ ซี ทุกท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวัน ทุกรอบในแต่ละวันนะคะถ้าท่านอยากจับเด่นแยกกับเด่นประจำวันท่านก็จับได้เลยนะคะทุกคนจับเหมือนกับเลขหุ้นนะคะทุกคน วันนี้ใจจับคู่ไม่ครบเดี๋ยวใจจะพูดให้ฟังก็ได้นะคะเผื่อท่านชอบนะคะทุกคน เลขเด่นแยกอยู่ที่หกและเก้าเด่นประจำวันอยู่ที่หกและหนึ่งเป็น หก เก้า เก้า หก หก หนึ่ง หนึ่ง หกนะคะหก หกนะคะทุกคนประมาณนี้นะคะคู่หก หกในนี้ใจไม่ได้จับให้นะพี่น้องมันคือเลขเบิ้ลประจำวันนะคะหรือ เก้า หก หก เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้านะคะเก้า หก หก เก้าใจจับให้อยู่เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้าใจไม่ได้จับให้ก็แล้วแต่ เอฟ ซี ทุกท่านจะพิจารณาชอบนะคะที่ใจพูดเมื่อกี้ก็คือคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันเนาะพี่น้องเนาะเหมือนกับหุ้นนะคะทุกคน ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคๆมันๆสุภูสุขคนนะพี่น้องสวัสดีค่ะ